สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์โยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับเริ่มที่คู่ที่หนึ่งครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเคตัสโกตีสวนสนุกแคตัสส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลชัยนะครับสิทธิ์มนใต้นะครับ พิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงแคตัสมาเคตัสมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสาม ลดจุดสาม ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลชัยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ขาดไปจุดหกนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆเหลื่อมๆนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินมงคลชัยนี้ชื่อเก่าก็จะเป็นทางด้านมงคลชัยเอกบางไทรนะครับหรือว่าล่าสุดที่ใช้ต่อยไว้ก็เป็นแก้วกังวานกอธนโชตินะครับเป็นมวยขวานะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรจากสุราษฎร์ธานีนะครับเดิมทีจะฟิตซ้อมอยู่ทางใต้นะครับพอมีรายการชกนะครับก็จะขึ้นมาเก็บตัวและทำหนักที่จักรยานมวยไทยนะครับอยู่ในความดูแลของคับปออินเตอร์นะครับดูแลเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนนะครับปั๊มตีรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับล่าสุดนี่แพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับวิทวัฒน์ ที เค ดี มวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกเพชรยินดีชกเป็นช่วงที่สองครับไฟล่าสุดนะครับก็ถือว่าต่างศึกต่างสายนะครับในวันนี้นะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้เรทศึกมวยดีวิถีไทยเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับณช่วงเวลานี้นะครับช่วงเช้านะครับ เปิดมาช่วงแรกๆนะครับก็จะมีเปิดมารายการเดียวนั่นก็คือศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับส่วน ช่องอื่นยังไม่เปิดครับ แฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตและติดตามเรทมวยนะครับในช่วงที่เรทเปิดแล้วได้นะครับที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับในนั้นก็จะมีเรทมวยมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับได้รับทราบกันทุกช่องนะครับณเวลานี้นะครับเปิดมาเพียงแค่รายการเดียวนะครับเรทช่องมวยดีวิถีไทยยังไม่เปิดนะครับก็คุณที่ชอบไปที่ไฟแดงนะครับแคทเคตัสโกตีสวนสนุกแคทตัสนะครับก็ดูน้ำหนักมาดีกว่านะครับ เจ้าบ้านเจ้าถิ่นด้วยนะครับเจ้าของศึกนะครับเพราะว่าเดิมทีก็จะชกอยู่สายศึกนี้อยู่แล้วนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนครับเรทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเคตัสโกตีสวนสนุกแคทตัสครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือกล้าศึกสสมาคมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนิชาวววิริยกุลครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงกล้าศึกมา หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ขาดไปจุดแปดเลยนะครับเกือบเกือบปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนิชาวมา หนึ่งร้อยสิบจุดหก ลด หนึ่งจุดหก นะครับก็ถือว่าลดเยอะที่สุดในรายการนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้าศึกดูว่าลอยๆกว่านะครับคู่นี้เลทก็ยังไม่เปิดนะครับต่างศึกต่างสายอีกหนึ่งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงเดิมทีจะชกอยู่สายศึกกลุ่มพลังใหม่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าภาพเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึก จิตเมืองนนท์อยู่แล้วนะครับดีกรีก็แชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไปที่จิตเมืองนนท์ด้วยนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับนิชาวววิริยกุลนะครับสั้นสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าน้ำหนักมาสวยน้ำหนักมาสวยกว่าเจ้าบ้านเจ้าถิ่นหน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่าด้วยเลทยังไม่เปิดชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนิชาวววิริยกุลครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับสลับปรับคู่มวยนะครับก็แนะนำให้แฟนมวยดูที่ชื่อมวยนะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าอาจจะมีการสลับมุมกันนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือจะเป็นทางด้านเพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับเลทยังไม่เปิดนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับหลักเหลี่ยมฝีไม้ลายมือก็ดูดีกว่านะครับแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาติพิชิตจะได้เปรียบเรื่องความหนุ่มความสดความห้าวนะครับร่างกายดีนะครับก็จะได้เปรียบตรงส่วนนั้นนะครับทางด้านชาติพิชิตแต่ทางด้านฝ่ายแดงเพชรสุพรรณก็จะได้เปรียบเรื่อง ความเก๋ากระดูกมวยนะครับบวกจังหวะฝีไม้ลายมือวงนอกดูว่าอาวุธรวดเร็วกว่านะครับวันนี้เลทจะไม่เปิดชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสุพรรณปอประจันศรีคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนี่ฝ่ายแดงก็คือหนึ่งตะวันสจุลวงศ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรดำจิตสารยาพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหนึ่งตะวันมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่ง ร้อยจุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรดำมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับเลทยังไม่เปิดคู่ที่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำจิตสารยานะครับดูว่ากระดูกดีกว่านะครับเคยปะทะกับกล้าพิชิตสิทธนายเคเฮิร์นออโต้อาวันนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะมาก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำจิตสารยาครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเคตัสโกตีสวนสนุกแคตตัสครับคู่ที่สองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนิชาววิริยกุลครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับคู่ที่สามนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสุพรรณปอประจันศรีกระดูกมวยดีกว่าครับและคู่ที่สี่หลังคู่เอกก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำจิตสารยาชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนิชาววิริยกุลครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกันสองคู่นะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับเป็นมวยรอบ ปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามนะครับคู่นี้ วันนี้ก็จะได้รู้แล้วนะครับว่ามวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามนี้ใครจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับคู่ที่หนึ่งก็เป็นการตัดเชือกรอบรองชนะเลิศนะครับคนชนะจะเดินหน้าเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศทันทีนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคพิชิตชดบางแสนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มวยไทย มวยรอบปูนเสือนะครับในนัดนี้นะครับจะมีการปรับขยับเวทขึ้นไปอีกหนึ่งปอนด์นะครับเดิมทีจะชกหนึ่งร้อยสิบสองวันนี้จะปรับเวทอีกขึ้นไปอีกหนึ่งปอนด์เป็นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่นี่มาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกมีคุณพดุงชัยพันนุมาหัวหน้าคณะนะครับหมามืดประจำศึกนี้นะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับ บูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่สี่สายนาทีสอรุ่งโรจน์มาที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับก็ถือว่าหักปากกาเซียนเลยนะครับในวันนั้นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคพิชิตเป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่สามนะครับมีกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนลุงเพชรเพชรเจริญสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับเสียชดบางแสนพิโชติใจจันทร์ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงนะครับตีนหน้าเร็ววงในปั้มตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงบู๊ดุดันศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับแพ้หนึ่งชนะสองไฟล่าสุดนี้ชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองที่เวทีช่องเจ็ดสี่มานะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าสองฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินโชว์ไว้สวยเลยนะครับชนะทั้งฉลามเงินสิงห์มาวินชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองนะครับผมดูว่าสองไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโชว์ไว้สวยชนะนักมวยดีๆมานะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับคุณนี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับสองไฟล่าสุดนะครับชนะนักชนะสวยมานะครับและชนะนักมวยดีๆมาด้วยนะครับคู่นี้ก็เลยอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคพิชิตโชติบางแสนเรทเปิดมาช่วงแรกนะครับต้องบอกว่าเรทมีโอกาสที่ปรับที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับแต่ว่าเรทล่าสุดหลังชั่งใหม่ๆเลยนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเป็นต่อ ห้าสี่ คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคพิชิตโชติบางแสนครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสืออีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้คนชนะก็จะเดินหน้าเข้าไปชิงชนะเลิศกับคู่ที่ชนะคู่ที่หนึ่งทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับสามนะครับฝ่ายแดงนะครับนิติกรสนามทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็กปตททองทวีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิติกรจะดูลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงนิติกรเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับเดิมทีจะฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีนะครับก็ มวยรอบปูนเสือในครั้งนี้จะมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับมีเสี่ยเหลี่ยมบุญธรรมเรืองยะวีคอยดูแลนะครับแล้วก็มีกำนันเจเรพวงนุ่นนะครับผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าค้ำแทงปั้มตีศอกคมรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับหกไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ล่าสุดนี่ชนะคะแนนยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมที่เวทีช่องเจ็ดสี่มานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็กเป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีคุณสมนึกต้นโศกเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดเดินปั้มจับตีล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับสามไฟหลังสุดนี้ชนะรวดเลยนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับต้องเป็นต้องบอกว่าทั้งคู่นี่เป็นตัวเต็งด้วยกันทั้งคู่นะครับถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าชกมวยรอบปูนเสือในครั้งนี้มานะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับเรียกว่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับยี่สิบสี่ กันยายนปีหกหกนะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับที่เวทีราชดำเนินชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีไปปลายแซงชนะคะแนนทางด้านเป็กปตททองทวีมาได้ในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับวันนี้มาแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีตั๋วรอบชิงชนะเลิศเป็นเดิมพันนะครับใหญ่ยาวสูงอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ดูว่าจะมาก่อนนะครับชกมวยมาก่อนนะครับดูว่ากระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนิติกรสวนน้ำทานคีรีและทางด้านฝ่ายแดงก็เคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับ เลทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่คู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีใหญ่ยาวกว่านะครับอาวุธยาวน่าจะถึงก่อนปรับเวทพิกัดมาอีกหนึ่งปอนด์เป็นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ผมดูว่าความได้เปรียบน่าจะอยู่กับนักมวยตัวใหญ่ที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีก็สถิติก็ดูดีกว่าด้วยเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเป็กปตททองทวีไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับพร้อมกับเดินหน้าเข้าไปชิงชนะเลิศมวยรอบปูเสือครั้งที่ยี่สิบสามได้สำเร็จนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนิติกรสวนน้ำทานคีรีเป็นต่อ ห้าสี่ ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงคือเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลดคนละจุดสองนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าฝ่ายแดงเพชรเก้าล้านเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสน่ห์สิงห์มาวินทัชนนท์โคชาสวรรค์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยเข่าทรงแข็งแรงนะครับกระแลกกระสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับสามไฟหลังสุดนี้แพ้สองชนะหนึ่งนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรทองเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดวงในไล่แขนของคอกดตีเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมาศอกคมหน้าเสือดีนะครับกระดูกมวยก็ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะมาก่อนบรรยากาศก็ดูดีกว่าด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับล่าสุดนี้แพ้นอกแพ้แตกนะครับยกที่สามนะครับเมาขี่พุ่มพันม่วงที่เวทีช่องเจ็ดสีเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับคู่นี้เลทเปิดใครต่อรองเลยนะครับคู่คีสูสีนะครับร่างกายดีหนุ่มสดห้าวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับส่วนกระดูกมวยชื่อมวยมาก่อนอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นมวยสายคนจัดนะครับเลทใครต่อรองนะครับคู่ขี้สูสีคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับกระดูกมวยดูมาก่อนร่างกายไปดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกมวยชื่อมวยดูดีกว่านะครับบรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบนะครับคู่ขี้สูสีก็ดูว่าไม่น่าจะเสียเปรียบวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรน่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกเลยเปิดใครต่อรองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินมังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือเพชรพระเบกคอมแพคส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสองลดจุดสองนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยกว่านะครับ ฝ่ายแดงเพชรนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีทางด้านโกเดะพลันชัยอาดิเพชรอดิเทพวรพันธ์ผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่หนึ่งเนอร์โมฮัมเหม็ดวีนัมมวยไทยที่ เวทีราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับทางด้านเนอร์โมฮัมเหม็ดนี่ก็เป็นนักชกจากอุซเบกิสถานนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะน็อกมาได้ในยกที่หนึ่งนะครับก็สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงชนะรวดทั้งสามไฟฟอร์มสดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับมีสจโต้งปาจีนสจสจชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสาดแข้งไล่แขนขวางหน้าของคอกดตีเด้งตีนะครับหมัดศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับเพราะทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ปะทะของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับ สามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สี่ซุปเปอร์ชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ที่เวทีรังสิตมานะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี้ก็จะเป็นเจ้าของศึกนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับช่วงหลังจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนนะครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าสูงกว่านะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่าเคยปะทะมาทางคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือรณชัยต่อรามอินทาชายล่าพอหลักบุญนะครับโยธิน เอฟ เอ Group ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ปะทะมาหมดแล้วนะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่านะครับ เลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเป็นต่อสิบเก้าคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนชื่อมวยกระดูกมวยไม่เป็นรองนะครับวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับจะเสียเปรียบก็แค่บรรยากาศเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนนะครับเลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเจ้าบ้านนะครับเพชรเป็นต่อสิบเก้าคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนครับ มาสรุปการอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งเลทเปิดห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคพิชิตโชติบางแสนสองฟอร์มสองไฟสุดท้ายโชว์ไว้สวยชนะมวยดีๆมาครับคู่ที่สองนะครับเลทเปิดห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงนิติกรสวนน้ำทานคีรีคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีใหญ่ยาวกว่าเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับคู่ที่สามนะครับเด็ดเปิดใครต่อรองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับบรรยากาศก็ดูดีกว่าเพราะว่ามวยสายคนจัดครับและคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรพระเบกคอมแพคคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งเรืองสอจโต้งปาจีนใหญ่ยาวกว่าชื่อมวยกระดูกมวยไม่เป็นรองด้วยครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองสอจโต้งปาจีนครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สองครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะโอกาสลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้มาเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มาเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ